ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรพลสังโพรองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ในส่วนของ Microsoft Teams เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเลือกใช้ในการบริหารจัดการการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับซึ่งสาเหตุที่ธรรมศาสตร์เราเลือกใช้เนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราคุ้นเคยกับโปรแกรม Microsoft Teams มานานแล้วนะครับเราใช้ service ของ สามหกห้า ระยะเวลาหลายปีแล้ว นะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะครับก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะครับเราสามารถที่จะได้รับ support ที่ดีจากบริษัท Microsoft ประเทศไทยนะครับซึ่งก็ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายเลยในการเลือกซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าฟีเจอร์ของ Microsoft Teams เนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับมันไม่ใช่เป็นโปรแกรมที่แค่ไว้สำหรับการ conference แบบธรรมดานะครับแต่มีฟีเจอร์ที่ support การเรียนการสอนโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการบ้านนะครับการสอบนะครับก็รวมไปถึงการที่ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับสามารถที่จะ collaborate นะครับแยกกลุ่มนะครับแล้วก็ทำอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่างนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโปรแกรมเดียวที่ที่ตอบโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเลยเลือกใช้ ในส่วนของการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำมาใช้เนี่ยเรา จะบอกว่าเราใช้ Microsoft Teams เนี่ยในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยตั้งแต่ต้นจนกระทั่ง เริ่มตั้งแต่เราดึงข้อมูลนะครับจาก สำนักทะเบียนของมหาวิทยาลัยเนี่ยดึงเข้ามาใส่ในทีมเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาหรือว่าอาจารย์เนี่ย พอเปิดเทอมเนี่ยเขาเปิด Microsoft Teams ปุ๊บเขาจะเห็นเลยว่าเขาเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับอาจารย์ก็จะเห็นเลยว่าอาจารย์สอนวิชาอะไรบ้าง นะครับจากนั้นเนี่ยอาจารย์สามารถที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะครับซึ่งก็คือก็ปกติครับก็ใช้ในการ สอนออนไลน์นะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ที่ปกตินะครับแต่ Microsoft Teams เนี่ยทำได้มากกว่านั้นนะครับเรามีฟีเจอร์ของเราใช้ Microsoft Teams ในการ assign การบ้าน นะครับแล้วก็ใช้ third party software ที่ชื่อว่า Turnitin เนี่ยนะครับมา integrate กับ Microsoft Teams นะครับเพื่อช่วยอาจารย์ในการตรวจการบ้าน นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย มาถึงเวลาสอบเนี่ยเราก็มี การใช้ Microsoft Teams ร่วมกับ Third Party Software ที่ integrate แบบอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับกับ Microsoft Teams เนี่ยชื่อว่าโปรแกรม Dakka นะครับก็ช่วยให้อาจารย์นะครับสามารถออกข้อสอบคุมสอบนะครับแล้วก็นักศึกษาเนี่ยก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ในการสอบ ซึ่งซึ่งระบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะควบคุมนะครับการสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ให้มีความปลอดภัยนะครับป้องกันการทุจริตได้เป็นอย่างดี
ค่ะก็รู้สึกว่าการเรียนออนไลน์ก็เป็นการเรียนรูปแบบใหม่ที่ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางแล้วก็ทำให้เราสามารถโฟกัสในการเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วก็สามารถมี interact ได้เหมือนกับการเรียนในคลาสจริงๆเลยค่ะข้อดีของการเรียนออนไลน์ก็คิดว่าสามารถทำให้เราโฟกัสเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดเวลาในหลายๆอย่างทำให้ทุกอย่างสะดวกแล้วก็ connect ได้กันมากยิ่งขึ้นค่ะด้วยโลกออนไลน์แล้วก็วิธีการสอนต่างๆนะคะที่ interact ได้เหมือนกับความเป็นจริงเลยค่ะ
สำหรับภาคเรียนนี้นะครับ เราก็ได้นำซอฟต์แวร์ Microsoft Teams นะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่การ สอนแบบ distance learning เนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ไลฟ์นะครับเพื่อที่จะโต้ตอบกับนักศึกษาเนี่ยผ่าน video conference ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถที่จะสร้างห้องย่อยๆเนี่ยเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปทำ group assignment ด้วยนะครับ หลังจากที่นักศึกษา discuss กันใน group assignment แล้วเนี่ยเราจะกลับมายังห้องหลักเพื่อที่จะ present group assignment ของนักศึกษาแต่ละกลุ่มนะครับ ด้วยการที่เราใช้ video conference เนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะโต้ตอบหรือคอมเมนต์นะครับ หรือให้ feedback กับนักศึกษาเนี่ยได้อย่างทันทีทันใดนะครับ อีกทั้งเนี่ยตัว individual assignment เนี่ยซึ่งเราจัดเตรียมให้นักศึกษาเนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะครับ อาร์ ที Microsoft Word นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของตัว Microsoft อยู่แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะแทรกคอมเมนต์เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยกลับไปแก้ไขนะครับ หรือว่าปรับปรุงตัวเนื้องานให้ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับการที่เราจะเข้าไปเรียนนะคะบางทีเนี่ยคือถ้าโปรแกรมของบางคนอาจจะมีปัญหาก็คือตรงนี้ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับหนูเลยค่ะก็คือใช้วิธีการส่งลิงก์หรือว่าเป็นการ invite เพื่อนเข้ามาค่ะตรงนี้ก็สะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างเรื่องของการสอนนะคะอาจารย์ก็ สามารถเปิดกล้องเพื่อดูแบบนักศึกษาได้ทั้งหมดทุกคนค่ะก็จะสามารถเห็นนักศึกษาแล้วก็เหมือนพูดคุยได้มากขึ้นค่ะบางทีการที่คุยแบบออนไลน์อาจจะสามารถเข้าถึงตัวนักศึกษาได้มากกว่าที่เป็นแบบในคลาสเรียนปกติด้วยค่ะ ค่ะหนูคิดว่าอันเนี้ยดีมากเลยค่ะเพราะว่าบางทีการที่ทุกคนเหมือนอาอาจจะมีคำถามเยอะมากๆแล้วอาจารย์ก็อาจจะตอบไม่หมดหรือว่าไม่มีโอกาสที่ได้ถามในห้องค่ะถ้าเป็นคลาสออนไลน์ก็อาจจะใช้เป็นวิธีการให้คอมเมนต์ค่ะแล้วก็อาอาจจะไปตอบหลังคลาสหลังเลิกเรียนแล้วก็สามารถตอบคำถามของนักศึกษาได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ทั่วถึงค่ะ
ตัว assignment เองเนี่ยยังมีลักษณะของการที่จะ ให้คะแนนนะครับเป็นลักษณะที่เป็น rubric นั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เซตเงื่อนไขนะครับให้กับนักศึกษาได้ว่าต้องทำไปถึงระดับไหนนะครับเขาถึงจะได้คะแนนเป็นเป็นไปตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง
ค่ะก็รู้สึกว่ามันสะดวกค่ะก็คือในทีมอะค่ะมันจะแยกระหว่างไฟล์กับ assignment ไว้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะโพสต์ไฟล์ทิ้งไว้ในโฟลเดอร์ไฟล์ค่ะก็คือมันจะไม่หมดอายุอะค่ะแล้วก็เข้ามาโหลดได้ตลอดเลยส่วน assignment เงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะทิ้งไว้เป็นการบ้านใช่ไหมคะพอเรา turn in แล้วอะค่ะก็จะมีแบบแอนิเมชันเล็กๆขึ้นมาว่าเราส่งแล้วเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันน่ารักดีค่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นตัว confirm ไว้ในตัวด้วยว่าแบบเออเราส่งเรียบร้อยแล้วนะไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรนะอะไรเงี้ยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าการสอบออนไลน์มีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่เราจะเงียบมากแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมในการสอบได้เองเลยค่ะจะไม่มีสิ่งรบกวนอย่างเช่นเสียงเพื่อนข้างๆอะไรอย่างงี้เข้ามายุ่งอะค่ะแล้วก็อาจารย์ก็จะโพสต์ assignment ไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ให้เราเข้ามาสอบค่ะจะมีการ due date time อะค่ะก็คือแบบว่า เหมือนระยะเวลากำหนดส่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สะดวกดีค่ะแล้วก็ชอบตรงที่มีฟีเจอร์แบบว่าเราสามารถอาจารย์สามารถทำเฉลยให้ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะพอส่งแล้วเราสามารถเช็คคะแนนตัวเองได้อันนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ
หลังจากที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ใช้ Microsoft Teams นะครับเป็นเวลา สอง เทอมแล้วนะครับก็ก็พบว่าการใช้งานเนี่ยนะครับเป็นที่น่าพอใจเรามีการสำรวจนะครับทั้งความพอใจของอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับก็พบว่าอาจารย์ก็มีความที่พึงพอใจค่อนข้างสูงเลยนะครับรวมไปถึงนักศึกษาด้วยมีอาจารย์หลายท่านเนี่ยจากเดิมซึ่งไม่เคยใช้ Microsoft Teams เนี่ยก็เริ่มกลับมาใช้ Microsoft Teams เนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่ Microsoft เนี่ยก็ provide ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับออกมาเรื่อยๆเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยเราสามารถที่จะสอนได้เป็นจำนวนพันคนนะครับไม่ได้มีจำกัดที่แค่สามร้อยคนนะครับก็ยิ่งทำให้การใช้งานเนี่ยยิ่งยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ย ผมในนามของธรรมศาสตร์เนี่ยก็มีความพึงพอใจนะครับในการใช้งาน Microsoft Teams นะครับได้เป็นอย่างดี